สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้พี่จะมารีวิวตัวละครสุดเจ๋งนะครับทุกคนครับสำหรับ patch นี้นะพี่บอกเลยว่าที่จะเป็นตัวละครที่ดีที่สุดใน patch นี้แล้วนะครับทุกคนครับก็คือ Faruzan นั่นเองนะครับทุกคนครับ Faruzan ถือว่าเป็นตัว buff นะครับทุกคนครับที่เป็น buff ลมที่ดีที่สุดนะครับทุกคนครับ ในตอนนี้ละถือเทียบจะแบบ เหมือนเอาทุกตัวที่ buff ได้มามัดรวมกันนะทุกคนนะลักษณะตัวนี้นะครับทุกคนครับก็ พี่บอกเลยว่าก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับซาร่านะครับทุกคนครับ เป็นซาร่าธาตุลมนั่นเองนะครับทุกคนครับ คือทำได้ทุกอย่างแทบจะเหมือนซาร่าเลยนะทุกคนนะ เริ่มจาก skill แรกนะครับทุกคนครับก็คือ skill ของการ ชาร์จยิงนะครับทุกคนครับก็คือพอเรากด skill ปุ๊บนะครับทุกคนครับน้องก็จะแบบมีสามเหลี่ยมนะเป็นพีระมิดลอยอยู่ใกล้ตัวนะครับทุกคนครับและจังหวะนี้ถ้าเราชาร์จยิงออกไปครับเขาก็จะยิงพีระมิดออกไปแล้วก็จะปุ้มนะทุกคนนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะดีกว่าของซาร่านิดนึงนะครับซาร่าเนี่ย มันจะเป็น skill buff นะทุกคนนะเวลายิงออกไปแล้วเนี่ยเราต้องให้มันเวลามันกลางวงอ่ะคือมันต้องโดนตัวละครของเราด้วยที่เราต้องการจะให้ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับทุกคนครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็น skill debuff นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเรายิงไปให้โดนมอนนะครับทุกคนครับ ที่เราต้องการจะตีนะทุกคนนะแล้วพลังป้องกันลมของ monster ตัวนั้นจะลดลงนะครับทุกคนครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น fix rate นะทุกคนนะก็คือ 30% นะครับที่บอกเลยนะทุกคนนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับลดความต้านทานลงในหมวดของ ulti นะแต่จริงๆแล้วมันคือ skill E นะทุกคนนะไม่รู้เขาทำไมเอามาใส่ในตารางนี้นะครับแต่ว่า มันจะอยู่ในแค่4วินะทุกคนนะแต่ว่าพอเรายิงปุ๊บเราก็อัดเลยนะครับทุกคนครับพี่ยกตัวอย่างนะทุกคนนะอย่างเฮโซพี่นะครับทุกคนครับ ใส่คางูยะก็จะต่อยได้ประมาณ 39,000 นะครับทุกคนครับอันนี้คือ กินยา crit rate เข้าไปนิดนึงนะทุกคนนะไม่งั้น crit rate ไม่ถึงก็จะได้ 39,000 นะครับ แล้วพอใช้ Faruzan นะทุกคนนะใช้ skill E debuff มอนนะครับทุกคนครับแล้วก็ให้เฮโซต่อยเข้าไปนะครับทุกคนครับ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 50,000 เลยนะ เท่ากับว่า มันแรงขึ้น 28% นะครับทุกคนครับก็คือ มันได้จากการที่มันไปลดพลังป้องกัน monster ลง 30% นี่แหละนะครับทุกคนครับมันเลยทำให้แบบตีได้แรงขึ้นนะทุกคนนะรวมๆแล้ว ก็ 28% เลยนะครับทุกคนครับสำหรับตัวของเฮโซนะทุกคนนะ passive ของเขานะครับทุกคนครับถ้าใครปลดเลเวล20มาก็คือเวลาเราจะชาร์จยิงอะนะทุกคนนะเวลากด skill แล้วจะชาร์จยิงมันก็จะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่ามันเร็วแค่ 60% มันเท่าๆกันกับของซาร่านะพี่บอกเลยว่า โอกาสที่จะโดนสวนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะถ้าไม่ได้เอาโล่มาด้วยนี่คือส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะโดนขัด skill ได้อยู่นะทุกคนนะมันไม่ได้แบบเร็วมากเร็วจีนะครับเหมือนกับของทินารีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวะก็ต้องมีนะครับตอนนี้ ตอนชาร์จยิงเพื่อเก็บพลังงานนี่ค่อนข้างจะต้องมี จังหวะนิดนึงนะครับต้องหลบๆนิดนึงนะ ส่วน ulti นะครับทุกคนครับ ulti นี่ก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะ OP นะทุกคนนะด้วยความที่เปอร์เซ็นต์ความเสียหายก็ค่อนข้างสูงอยู่นะตอนกดดอกแรกนะครับทุกคนครับแต่ว่า ปกติเราเล่นตัวเนี้ยเราใส่ของ recharge เราไม่ได้ใส่ของ damage อยู่แล้วนะทุกคนนะ มันจะเพิ่ม buff นะครับทุกคนครับ ให้กับตัว ที่อยู่ในบริเวณนั้นก็คือทีมเราทั้งทีมแหละนะทุกคนนะจะได้ buff damage ลมเพิ่มขึ้นมาครับทุกคนครับอันนี้ก็สามารถอัพได้นะที่เลเวล6นะครับจะอยู่ที่ 25% นะครับทุกคนครับพออัพขึ้นไปก็จะได้อีกขั้นละประมาณ 2% เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเลเวล เต็มนะครับทุกคนครับถ้าเลเวลเต็มนะทุกคนนะมันน่าจะอยู่ราวๆ 30% นี้พี่บอกเลยนะครับคิดว่ามันน่าจะอยู่ราวๆ 30% อันนี้ก็จะได้โบนัสความเสียหายลมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทุกคนครับตลอดระยะเวลาของ skill นะทุกคนนะ บวกกับอีก4วินะครับซึ่ง skill มันอยู่ที่12วิเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ได้ทั้งหมดคือ16วินะครับ cooldown 20นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเก็บพลังงานอยู่ที่80ตัวนี้เนี่ยก็ต้องมี recharge เยอะๆหน่อยนะพี่บอกเลยนะครับ อัลกอริทึมของ ulti จริงๆแล้วมันจะคล้ายๆกับการวางวงนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเวลาจะใช้เนี่ยพยายามหันหน้าให้ดีด้วยนะทุกคนนะกะเหมือนกับว่าเราใช้ ulti ของ จงลี่หรือใช้ ulti ของตัวของเวนตินะทุกคนนะเพราะว่ามันจะวิ่งเป็นสามเหลี่ยมครับเป็นมุมนะทุกคนนะอยู่ข้างหน้าเห็นไหม3จุดนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ก็คือกะเอาให้มันอยู่แบบ ให้มันโดนมอนนะทุกคนนะจริงๆก็คือมันเป็นการวางวงไว้ข้างหน้าตัวเองนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นต้องกะให้ดีนะทุกคนนะ มาดูผลก่อนนะทุกคนนะ เวลาใช้เฮโซนะครับทุกคนครับที่เดิมทีเนี่ยต่อยได้ 39,000 นะครับถ้าเป็น buff จาก ulti นะครับทุกคนครับ เฮโซก็จะต่อยได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 54,000 เลยนะทุกคนนะเท่ากับว่ามันแรงขึ้นมาอีกนะครับ จากเมื่อกี้นะทุกคนนะ มาอีก 4,000 นะครับรวมแล้วก็คือมันแรงขึ้นมา ราวๆ 38% ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือพลังของเฮโซนะแต่ว่านี่คือเฮโซเขาแบบเติบโตเป็นความเสียหายลมนะครับเขามีโบนัสความเสียหายลมในตัวของเขาเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะทุกคนนะถ้าเป็นตัวละครตัวอื่นนะครับที่เติบโตเป็น cri นะครับทุกคนครับ crit rate crit damage อะไรเงี้ยพวกนี้เนี่ย ความเสียหายลมมันจะยังไม่เยอะนะครับทุกคนครับมันจะได้ buff จากตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะทุกคนนะอย่างเช่นตัวของละมุดเองนะครับทุกคนครับหรือว่าจะเป็นตัวของเซียวนะครับทุกคนครับพี่จะให้ดูเซียวนะทุกคนนะเซียวนี่ปกติพุ่งชนเนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 เห็นไหมครับทุกคนครับแล้วก็ เวลากระโดดปักนะครับทุกคนครับถ้า low ปักก็อยู่ที่ 14,000 นะครับถ้า high ปักจะอยู่ที่ 18,000 นะครับทุกคนครับ บางที monster มันตัวใหญ่มันโดดขึ้นไปแล้วมันชนหัวนะมันก็จะได้เป็น low ปักนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับโดดไปบางทีมันก็จะถึงขึ้น 19,000 นะครับก็คือมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็คือ แรงปกติของเซียวนะครับทุกคนครับเซียวของพี่นะแต่พอพี่มี Faruzan ครับทุกคนครับพี่มี Faruzan นะทุกคนนะนี่นะครับพอกด ulti ปุ๊บเนี่ยเซียวจะพุ่งเป็น 22,000 เลยนะครับทุกคนครับจาก 15,000 เป็น 22,000 นี่คือแรงขึ้นถึง 46% เลยนะแรงขึ้นมา 7,000 อ่ะมันแบบเกือบจะครึ่งหนึ่งเลยอ่ะนะครับทุกคนครับแล้วตัวของการโดดนะครับทุกคนครับจาก 18,000 เนี่ยขึ้นเป็น 26,000 เลยนะขึ้นเป็น 26,000 เลยนะครับทุกคนครับนี่คือแบบมันแรงขึ้นมากกว่า 44% นะทุกคนนะ คือเห็นแบบเกือบจะแรงเกือบจะครึ่งนึงอ่ะแรงขึ้นมาเกือบจะครึ่งนึงได้เลยนะครับนี่คือแบบแค่ Faruzan ตัวเดียวนะทุกคนนะ นี่บอกเลยว่านี่คือ C0 นะครับนี่คือ C0 นี่ให้ดูนะทุกคนนะนี่คือ C0 นะครับ โดยที่ passive ของเขานะครับทุกคนครับ ในการ buff นั่นก็คือแบบพอเราใช้ ulti ก็จะมีแบบความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นมาจากการที่ตัวของ base attack ของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะมี buff 3 อย่างเลยนะทุกคนนะในตัวเดียวนะครับ1ก็คือการ debuff นะครับทุกคนครับ ก็คือลดพลังป้องกันศัตรูนะครับทุกคนครับโดยการกด skill 1นะทุกคนนะหรือกด ulti ก็ได้นะครับอันนี้จะได้ทั้ง2อย่างเลยนะทุกคนนะจะกด ulti หรือว่าจะกด skill 1ก็ได้นะครับก็จะสามารถลดพลังป้องกันลมของศัตรูลงได้ 30% นะครับอันนี้เป็น fix rate นะทุกคนนะ up skill ไม่ได้เพิ่มนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ulti นะครับทุกคนครับ ulti จะได้ buff จาก passive นะครับทุกคนครับจาก base attack ของน้องนะครับอันนี้ artifact ไม่เกี่ยวนะครับนี่ขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับทุกคนครับของตัว Faruzan นะครับกับตัวของอาวุธที่ใช้เท่านั้นนะทุกคนนะอันนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับ artifact นะครับกับตัวของเลเวล skill นะทุกคนนะขึ้นอยู่กับเลเวลของ Faruzan เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะได้ 32% ของ base นะครับซึ่งปกติเราก็จะมีประมาณ 800 นะครับทุกคนครับอันนี้ก็ ประมาณหนึ่งไม่เยอะหรอกประมาณหนึ่งนะทุกคนนะแค่ 32 แต่ว่าตัว ulti นะครับก็จะสามารถเพิ่มโบนัสความเสียหายลมได้อีกนะครับเลเวล6อยู่ที่ 25 นะทุกคนนะถ้าเป็น เลเวล 10 นะครับพี่คิดว่าน่าจะอยู่ราวๆ 30% นะครับทุกคนครับ อันนี้ก็บอกไว้เลยนะทุกคนนะอ่ะทีนี้นะครับมาดูกลุ่มดาวหน่อยนะทุกคนนะกลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวหนึ่งก็คือHurricane Arrow ก็คือตอนชาร์จยิง skill หนึ่งนะทุกคนนะมันจะยิงได้มากสุด2ครั้งนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนี่คือกิมมิคนะครับทุกคนครับแต่ว่าดีจริงๆคือ C2 ครับทุกคนครับ C2 นะทุกคนนะ ulti จะอยู่เพิ่มขึ้นอีก6วิครับทุกคนครับเท่ากับว่าเนี่ยเมื่อกี้เราได้ buff อยู่นาน16วิใช่ไหมทุกคนถ้าได้ตรงนี้ไปอีก6วิมันจะ22วิครับทุกคนครับซึ่งมันจะครอบคลุมกับตัวของ rotation เซียวได้เลยนะมันจะครอบคลุม rotation เซียวได้ครับเพราะว่าถ้าเป็น C0 เนี่ย buff มันจะหมดก่อนที่เซียวจะโดดเสร็จทุกคนมันจะหมดพร้อมๆกับโล่นะทุกคนนะ พร้อมๆกับโล่ ทีนี้เนี่ยถ้าใครอยากให้ buff มันอยู่แบบเต็ม rotation จริงๆเนี่ยก็ต้องเปิดให้ได้ C2 นะพี่บอกเลยว่าตัวนี้นี่ C2 ค่อนข้างคุ้มนะครับพี่บอกเลย C2 ค่อนข้างคุ้มนะ C4 ก็คือทำให้พลังงานของเขาเต็มเร็วขึ้นอ่ะนี่มาดูพลังงานการดูดพลังงาน การดูดพลังงาน Faruzan ใช้ 80 หน่วยนะครับแต่ว่าของเขาเนี่ยเวลากด skill ปุ๊บดอกแรกเนี่ยมันจะยังไม่เกิดพลังงานนะครับมันจะเกิดพลังงานตอนที่เรา ชาร์จยิงไปแล้วนะทุกตอนที่มันเป็นวางวงนะครับทุกคนครับซึ่ง
后悔也晚了。
มันจะเกิดแค่ 2 หน่วยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมพลังงานของเขาเนี่ยค่อนข้างช้านะครับค่อนข้างช้าพี่บอกเลยนะทุกคนนะ พอมี จุดนี้เข้ามานะถ้ามี C4 นี่ก็จะเพิ่มมาให้เต็มได้เร็วขึ้นอีกนะครับทุกคนครับ ประมาณนึงเลยนะเกือบเท่าตัวเลยนะครับทุกคนครับก็จะดีขึ้นนะอันนี้เผื่อบอกไว้เลยนะครับปกติเราเอามากับทีมลมอยู่แล้วนะทุกคนนะตัวนี้มันต้องแบบพึ่งพาทีมในการเก็บพลังงานเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัว buff ลมเนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมี DPS ลมมาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้พี่บอกเลยว่าต้องมี recharge อย่างน้อย240นะพี่บอกเลยว่า240ครับเพื่อให้ rotation มันแบบมันเต็มเร็วทันทีที่ ไม่ว่าจะเป็นละมุดหรือว่าเซียวพร้อมที่จะทำ damage ครั้งต่อไปนะครับทุกคนครับ อันนี้ก็คือ C4 นะทุกคนนะ C4 นี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอมาเจอ C6 ทุกคนอันนี้คล้ายๆกับตัวของซาร่าเลยเห็นไหมซาร่า C6 นี่ก็คือเพิ่ม crit damage นะ นี่พอมา Faruzan ครับทุกคนครับก็เพิ่ม damage ไปอีกครับทุกคนครับก็คือ buff แรงขึ้นอีก 40% นะทุกคนนะก็คือเป็นแบบเป็น buff final damage เลยนะอันนี้เป็น buff final damage เลยครับถ้าใครมี C6 ก็คือ มัดรวมเลยนะทุกคนนะมี buff ครบทุกอย่างครับไม่ว่าเป็น buff แบบ fix damage buff แบบ debuff damage buff แบบ buff ความเสียหาย element damage แล้วก็ buff final damage อีกนะทุกคนนะมัดรวมในตัวเดียวจริงๆนะทุกคนนะ40% นะครับทุกคนครับ โดยที่มันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยทุกๆ3วินะทุกคนนะมันจะมีการกระเพื่อมนะครับเหมือนกับเราชาร์จยิงนะทุกคนนะซึ่งคำอธิบายจริงๆคือ skill หนึ่งมันคือรวบใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ได้รวบมันแค่กระเพื่อมกระเพื่อมนิดนึงครับทุกคนครับ แล้วมันก็จะ debuff มาด้วยนะทุกคนนะซึ่งถ้าใครมี C6 นะครับทุกคนครับ บอกเลยว่ามันจะดีมากๆนะทุกคนนะมันจะดีมากๆเพราะว่ามันจะกระเพื่อมตลอดเวลาเราตีนะครับทุกคนครับมันก็จะแบบทำให้มอนไม่กระจายกันมากนะทุกคนนะยิ่งใครแบบมีตัวตีหมู่นะครับทุกคนครับอย่างละมุดอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้มากเลยนะครับถ้าใครแบบมี C6 นะทุกคนนะ
后悔也晚了。
มีหลายคนบอกว่า Faruzan C6 นะทุกคนนะคุ้มค่ากว่าอาวุธประจำตัวของละมุดซะอีกนะซึ่งอันนี้พี่เห็นด้วยเลยนะซึ่งอันนี้พี่เห็นด้วยเลยเพราะว่าหลังจากมาใช้เองจริงๆเนี่ยตัว Faruzan ค่อนข้างจะมีผลต่อ damage ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะที่ขนาดพี่มี C0 นะทุกคนนะเอาเลเวล20ไปเล่นก็ยังรู้สึกว่าดีแล้วอ่ะ ถ้าเกิดมี C6 ขึ้นมานี่พี่บอกเลยว่า โอ้โหแตกอะบอกเลยว่าแตกแล้วก็ยิ่งเซียวนะทุกคนนะยิ่งโดยเฉพาะใครที่แบบเป็นเซียวนะทุกคนนะเวลาเราปักลงไปอะ monster มันกระจายออกใช่ไหมมันกระจายออกครับทุกคนครับแต่ว่าถ้าเรามี C6 ของ Faruzan ครับเวลาเราปักลงไปมันจะดึงมอนเข้ามานิดนึงอะมันทำให้มอนมันไม่กระจายออกไปมากนะทุกคนนะมันจะช่วยเซียวทำ damage หมู่ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับทุกคนครับอันนี้บอกไว้เลยนะทุกคนนะถือว่าเป็นตัวที่คุ้มนะครับส่วนการปั้นนะทุกคนนะก็เป็นตัว buff ปกติเราก็จะใส่ Noblesse 4ชิ้นนะครับทุกคนครับแนะนำเลยก็คือ Noblesse 4ชิ้นหรือว่า Instructor 4ชิ้นนะครับแล้วแต่ว่าใครจะมีอะไรนะครับหรือจะใส่เซตลม debuff เดิมนะครับ4ชิ้นเอาไว้แบบผสมทีมหน่อยเวลาทีมแบบมีไฮ Infusion เล่นกับคาซึฮะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับทุกคนครับแต่ดีสุดก็คงจะเป็น Noblesse 4ชิ้นนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าใครหาไม่ได้ก็ใส่แบบพี่ก็ได้ครับเนี่ย recharge นะครับ emblem 4ชิ้นหรือ emblem 2ชิ้นก็ใส่ไปก็ได้นะทุกคนนะให้ตัวแบบมี damage บ้างนิดนึงก็ชดเชยกันได้นะถ้าใครแบบ ไม่มีเวลาไปฟาร์ม Noblesse นะพี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยจริงๆก็ขอแค่ให้มันมี recharge เยอะๆนะครับทุกคนครับก็สามารถแบบเอาไปช่วยเพื่อนได้นะแต่แนะนำคือ240ขึ้นนะครับของพี่ที่คือแบบ ก็ยังไม่ได้ดีนะทุกคนนะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนธนูลองเอาธนูฟามินิสมาใส่นะครับ อันนี้ก็คือแนะนำกันเลยนะทุกคนนะแนะนำกันเลยนะครับสำหรับตัว Faruzan ตัวนี้นะทุกคนนะ buff ได้ดีจริงๆนะครับสำหรับใครที่มี DPS เป็นลมนะครับไม่ว่าใครจะ main เฮโซนะครับ main เซียวนะครับหรือว่า main ละมุดนะทุกคนนะตัวเนี้ยปั้นมาเถอะคุ้มสุดๆสำหรับตัวลมนะครับที่เป็นลม DPS นะ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆและยิ่งถ้าใครที่แบบ กำลังนะครับทุกคนครับคิดว่าจะเปิดอาวุธประจำตัวหรือว่าจะปลดดาวละมุดดีนะพี่บอกเลยว่าถ้าเป็นตู้นี้นะปลดดาวละมุดดีกว่านะครับทุกคนครับเพราะว่า เรามีโอกาสที่จะได้ Faruzan C6 นะทุกคนนะกว่าจะได้เรา บางทีเราจะได้อาวุธเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องหลุด rate 2ครั้งอ่ะครั้งที่3ถึงจะได้อย่างเงี้ยเราน่าจะโดนไปแบบประมาณ200โลอ่ะพี่บอกเลยว่าอาวุธชิ้นหนึ่งอาจจะโดนไม่ต่ำกว่า200โลได้นะ เรามาเปิดในตู้ละมุดอย่างเงี้ยบางทีเรามีโอกาสได้ Faruzan C6 นี่คือแบบถ้าได้มาจริงนี่คือแบบโคตรเกิดเลยนะพี่บอกเลยโคตรเกิดเลยนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า